สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ก็จะเป็นช่องของความรู้คู่ความเชื่อแล้วก็ความชอบนะคะ จะมีทั้งความรู้ทางด้านจิตวิทยานะคะ ความเชื่อในเรื่องดวง การดูดวงไพ่ทาโร่ แล้วก็ความชอบในไลฟ์สไตล์ต่างๆ พากินพาวิ่งพาเที่ยวพาช้อปปิ้งนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นการทำคลิปเกี่ยวกับดวง งานเงินความรักครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ของชาวราศีกันย์ค่ะ ชาวราศีกันย์ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าตรงนี้ชาวราศีกันย์จะมีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ การดูดวงตรงนี้นะ เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะ แต่เอาไปเป็นแนวทางในการป้องกันแก้ไขนะคะ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท อะไรที่ดีนะคะ เก็บไปเป็นกำลังใจ พลังใจ แรงบันดาลใจในการแก้ปัญหา ในการทำให้เป้าหมายของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ รับพลังบวกๆไปนะคะ ขอให้ดูอย่างมีวิจารณญาณด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะ อ่ะ มาลุ้นกันนะคะ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง สี่เหรียญค่ะ The Fool ค่ะ มี Temperance นะคะ เหมือนอาจารย์จะถือไพ่กลับหัวหรือเปล่า <laughs> มีสองไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์ขึ้นมา สี่ดาบค่ะ มีหกไม้เท้านะคะ มี Tower ค่ะ มีไพ่ของ Empress นะคะ ไพ่ราชินีค่ะ มีแปดถ้วยนะคะ มีไพ่พระสังฆราชเข้ามานะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะ มีเอ่อ สี่เหรียญนะคะ เหมือนกับว่าในช่วงนี้นะ ชาวราศีกันเนี่ย เหมือนกับกำลังวางแผนในเรื่องของ การเงิน การใช้เงิน การลงทุนนะคะ หรือวางแผนชีวิตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงาน เกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินเข้ามานะคะ ให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงทางฐานะมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูว่ามีพลังงานอะไรเข้ามา Don't give up นะคะ อย่ายอมแพ้ ไพ่ขึ้นมาก็ให้กำลังใจเลยนะคะ อืม เหมือนกับไพ่จะรู้ว่าเหมือนอาจจะมีแบบอุปสรรคอะไรที่มันเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่าอย่ายอมแพ้นะคะ เป็นไพ่ชุด Teen Angel นะคะ เทวดานางฟ้าบอกว่าอย่ายอมแพ้นะคะ อืม เหมือนกับว่าบางคนนะ บางคนอาจจะแบบ เหมือนออกจากงานหรือว่าต้องออกจากงานหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเป็น The Fool เข้ามานะคะ แล้วก็เหมือนกับคุณคิดว่าจะเอาเงินตรงนี้เงินก้อนที่คุณได้จากการออกจากงานหรืออะไรตรงนี้มาทำอะไรต่อดีนะคะ มี Temperance การเปลี่ยนแปลงของชีวิต แล้วก็มีไพ่ของการมองนะคะ โฟกัสว่าจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปดี <laughs> นะคะ มันมี เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น พลังงานนะคะ พลังงานของ ความผิดหวังนะ ตรงเนี้ยสิ่งที่อาจารย์เห็นก็คือ มันมี Tower ขึ้นมาด้วยนะคะ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าคุณถูกให้ออกจากงานหรือว่าต้องตกงานอย่างกระทันหัน หรือมีเรื่องอะไรที่มันร้ายๆ หรือมันไม่ดีที่เข้ามาแบบ แทบจะตั้งรับไม่ทันหรือเปล่า นะคะ หรือว่าความรักนะคะ เจอกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ อุปสรรคอะไรหรือว่า ปัญหาอะไรที่มันค่อนข้างหนักเข้ามาอย่างปัจจุบันแล้วทำให้แบบ คุณต้องเดินออกจากความรักตรงนี้มานะคะ เป็นแปดถ้วยนะ เดินออกมาแล้วก็หรือเจอปัญหาอะไรมาแล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็น The Fool เป็น New Beginning นะคะ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองนะคะ พยายามที่จะเหมือนออกแบบชีวิตตนเองใหม่นะคะ ในการที่จะแบบเหมือน เราจะไม่กลับไปเจอความล้มเหลวหรือความผิดหวังในแบบเก่าๆนะคะ สองไม้เท้ากำลังวางแผนกำลังมองหาอนาคตนะคะ ตรงนี้อยู่นะ เหมือนเป็นช่วงที่ คุณค่อนข้างกังวลค่อนข้างคิดมากนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็จะมีในเรื่องของเซนส์ในเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันเหมือนบอกกับเราอะนะคะว่าการที่เราหลุดพ้นมาจากตรงนั้นเนี่ยมันดีแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของสี่ดาบเข้ามานะ เหมือนคุณจะรู้สึกว่าโอเคมันเป็นโอกาสที่เราจะหยุดพักแล้วเราก็จะแบบ คิด วิธีออกแบบสร้างชีวิตของเราใหม่ นะคะ คุณอาจจะมองในเรื่องของการงานแบบใหม่ๆ อาจจะลองทำในสิ่งที่ท้าทายที่คุณไม่เคยทำมาก่อน หรือว่าไพ่ของ High Priestess นะคะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ มีความสามารถพิเศษอะไรบางอย่าง คุณดึงตรงนี้ออกมาใช้นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ นะคะ มีคนชื่นชอบในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำได้เหมือนคุณหรือเท่ากับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ กับคุณในช่วงแรกๆ หรือว่าเหมือนบางคนเกิดในช่วงส่งท้ายปีเก่าก็ไม่รู้นะคะ ในปัญหาที่มันเข้ามานะ อืม บางคนอาจจะแบบเหมือน ต้องรับผิดชอบต้องดูแลครอบครัวต้องอะไรเยอะนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยยังมีต้นทุนดีอยู่นะคะ มีสี่เหรียญนะ เพราะนั้นก็เลยทำให้คุณสามารถที่จะเหมือนกับพยายามเอาสิ่งที่คุณมีต้นทุนตรงนี้มาต่อยอดกับความสามารถของคุณ แล้วก็ทำออกมาให้เป็นงานนะ งานใหม่ๆนะ แล้วก็เป็นงานที่แบบมีคุณธรรมให้ความยุติธรรมกับคนอื่นๆนะคะ อาจจะตั้งเสนอราคาที่มันไม่ได้แพงเกินไป ราคาจับต้องได้นะ ก็เลยแบบเป็นที่ต้องการนะ เหมือนกับว่าทำตรงนี้จับงานตรงนี้แล้วคุณโอเคนะคะ คุมงานได้นะคะ แล้วก็มีแบบโอกาสที่จะเติบโตในสิ่งที่คุณกำลังจะทำตรงนี้นะคะ อืม เพราะนั้นคุณรู้สึกว่าเหมือนกับการที่คุณเดินออกมาจากปัญหาเดิมๆหรืออะไรตรงนี้นะคะ มันแบบ มันเป็นสิ่งที่มันถึงเวลาของมันน่ะนะคะ มันถึงเวลาของมันคุณจะทำใจได้ในที่สุดนะคะ เป็นไพ่ของพระสังฆราช คุณจะกลับมายืนได้ คุณจะมีความเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณจะให้อภัยกับสิ่งที่มันแบบเคยทำร้ายจิตใจของคุณ แล้วคุณจะเดินหน้าต่อไปนะคะ ชีวิตคุณกำลังมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เดินไปข้างหน้านะคะ อืม <laughs> ดังนั้นตรงนี้นะ อย่าไปกังวลนะ แล้วไพ่ก็ให้กำลังใจดีมากเลยนะคะ Don't give up นะคะ อย่ายอมแพ้นะ มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิตแล้ว มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ คุณอาจจะไปสู่จุดที่มันเป็นชีวิตใหม่ของคุณ แล้วคุณมีอิสระมีความสุขอย่างที่คุณคาดไม่ถึงมาก่อนก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวอาจารย์ขอดูเป็นสถานะความรักนะคะ สถานะความรักของคนโสดนะ คนโสดในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนมกราคมนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาบ้างคะ คนโสด มีเจ็ดดาบนะคะ ห้าดาบ แฮงแมนค่ะ มีไพ่ของสิบเหรียญนะคะ สิบไม้เท้าค่ะ คนโสดนะคะ เหมือนกับว่าคุณไปแอบชอบแอบส่องใครอยู่หรือเปล่านะคะ หรือแอบส่องแฟนเก่าหรือใครบางคนที่แบบคุณมีความรู้สึกดีๆให้เขาอยู่นะคะ เหมือนคุณยังรอเขายังไงไม่รู้นะ คนโสดนะ รอคนที่คุณแอบชอบหรือคนที่เป็นแฟนเก่าของคุณนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยนะ เขาคนนั้นเนี่ยอาจจะไปแบบไปมีชีวิตครอบครัวที่ดีแล้วก็ได้นะคะ เพราะนั้นสิ่งที่คุณกำลังพยายามหรืออะไรตรงเนี้ยมันก็ดูแบบเป็นเรื่องที่หนักสำหรับคุณนะคะ อาจจะเป็นแบบเหมือนอาจจะเป็นไปได้ยากนะ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดไพ่ให้ต่อนะคะ อืม แล้วบทสรุปตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคนที่ไปแอบชอบเขา แต่ว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ หรือคนรักเก่าของเราเนี่ยก็ move on ไปมีครอบครัวของเขาแล้วนะ แต่เหมือนทำใจไม่ได้ไปแอบส่องไปแอบตาม แอบสืบหาข่าวๆ บทสรุปนะคะ มีไพ่ของฤาษีนะคะ มีไพ่ของ Emperor ไพ่จักรพรรดินะคะ แปดไม้เท้า บทสรุปก็คือทำใจ <laughs> โหดร้ายไปไหม <laughs> อาจารย์อ่านตามไพ่นะคะ ต้องทำใจอะนะคะ ต้องใช้ หลักของศีลธรรมความดีงามนะคะ หลักธรรมคำสอนนะคะ เขาไปได้ดีแล้วก็ดีใจกับเขาด้วยนะคะ เราก็เหมือนกลับมาค้นคว้านะคะ หาความรู้ในงานในสิ่งอะไรที่ต้องพัฒนาตัวเราเองนะคะ เพราะว่าชีวิตเราก็ต้องไปต่อ นะ ไพ่แนะนำว่าชีวิตคุณต้องไปต่อ กลับมาสร้าง เอ่อ ความเป็นผู้นำนะคะ ความเชื่อมั่นในตนเอง พัฒนาตัวเองให้มีความเข้มแข็งเหมาะสมนะคะ พัฒนาให้มีความก้าวหน้าเติบโตในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นนะคะ นั้น Emperor คือเป็นระดับของหัวหน้างานที่สูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะ เสียในเรื่องของความรักนะคะ คนโสด แต่ว่าคุณจะได้ในเรื่องของการเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานเข้ามาทดแทน นะคะ อืม <laughs> น่าเห็นใจนะคะ ชาวโสด เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครึ่งเดือนหลังนะ อ่ะ มาดูคนที่ มีคู่บ้างนะคะ คือตรงนี้มันมีพลังงานของ Tower ขึ้นมาด้วยนะคะ มันมีพลังงานของแปดถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ มันอาจจะส่งผลให้กับ พลังงานความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงครึ่งเดือนแรกอะนะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ แต่จริงๆก็มีไพ่ของ Temperance เอ่อ มีไพ่ของ Empress ขึ้นมานะ มาดูว่าคนที่มีคู่จะได้รับพลังงานของอะไรนะคะ มีสองดาบค่ะ มีแปดเหรียญ เห็นไหม The Moon โอ้ย <laughs> หกเหรียญนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เก้าเหรียญ อืม เหมือนจะมีปัญหาระหว่างคุณกับคู่ของคุณจริงๆนะคะ สำหรับคนที่เป็นแฟนกันมานาน หรือคนที่อาจจะแต่งงานกันแล้วนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ การเงินหรือเรื่องของชู้สาว หรือเรื่องของการใช้เงินไปในทางที่ไม่เหมาะสมนะคะ ตรงนี้มีปัญหาอาจจะทำให้มีความขัดแย้งนะคะ มีการโต้เถียงนะคะ มีการแบบ เหมือนไม่พอใจซึ่งกันและกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า อยากที่จะตัดสินใจนะคะว่า เอ๊ะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อืม เหมือนกับว่าอาจจะมีลักษณะของ การที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาเงินไปเปย์ <laughs> ไปเปย์ใครหรือเปล่าตรงนี้ หรือไปช่วยเหลือใครแล้วก็แบบ อาจจะทำให้ มันกระทบกระเทือนนะคะ ถึงเศรษฐกิจในครอบครัวมันมีผลเสียตามมานะคะ หรือไปประกันให้ใครแล้วต้องรับภาระหรืออะไรตรงนี้หรือเปล่านะคะ มันเดือดร้อนอะนะคะ ก็เลยเป็นลักษณะที่ว่ามันมีปัญหาคาใจกันนะคะ หรือมันต้องแบบ ตัดสินใจหาทางแก้ไขหาทางออกนะ ตรงนี้ก็ยังแบบ ยังไม่รู้จะไปทางไหนจะยังไงดีนะคะ เหมือนกับว่าถ้าตัดสินใจแบบนี้ก็อาจจะมี ผลกระทบอะไรหลายๆอย่างตามมานะคะ ในหลายๆทางเลือกที่คุณคิดอยู่ก็เลยแบบเหมือน เหมือนแบบยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ อืม แล้วคนรักก็ทำให้เราเสียใจมากๆนะ หรือบางคนแบบเหมือนแบบ ถอย ถอยออกมาอยู่คนเดียว นะคะ โสดหล่อๆสวยๆรวยๆดีกว่านะ ไม่อยากไปรับรู้ปัญหาที่อีกฝ่ายหนึ่งก่อขึ้นน่ะ นะคะ อาจจะแยกกันอยู่ไปก่อนก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะ สรุปว่ายังไงดี คู่นี้นะคะ เหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถอยออกมานะ ขอมาอยู่แบบสงบสงบอ่ะ ไม่อยากเจอปัญหาอะไรที่มันแบบรบกวนจิตใจ อ่ะ ขอดูบทสรุปนะคะ ของความรักของคนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วนะคะ มี Lover ยังรักกันอยู่นะ มี เอ่อ อัศวินดาบค่ะ จะมีคนง้อนะ มี Justice อืม ขออีกสองใบแล้วกันนะคะ Justice แล้วยังไงต่อ ราชินีดาบค่ะ ราชินีถ้วย อืม อาจจะห่างกันบล็อกกันนะคะ หรือถอยออกมานะ แยกกันอยู่สักพักหนึ่ง แต่ว่าคุณก็ยังคิดถึงกันยังรักกันอยู่นะคะ เพราะนั้นก็เลยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่าจะเป็นฝ่ายที่ทำผิดหรือเปล่า เข้ามาง้อนะคะ เข้ามาง้องอนแล้วก็มาเคลียร์ปัญหานะคะ ให้คุณเนี่ยได้รับความยุติธรรม ได้รับข้อเสนอที่เป็นธรรมสำหรับตัวคุณนะคะ อืม ตรงนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะต่อรองนะ ขออะไรที่แบบเป็นประโยชน์กับคุณได้นะคะ ถ้าคุณเด็ดขาดเขาจะต้องยอมคุณนะ เพราะว่าเขาจะตกอยู่ในภาวะของราชินีถ้วย แต่คุณเป็นราชินีดาบนะคะ เพราะฉะนั้นราชินีดาบนะคะ สามารถเรียกร้องข้อเสนอที่ยุติธรรมสำหรับตัวคุณนะคะ ให้เขาเนี่ย <laughs> ทำให้คุณได้นะ แล้วเขาก็จะยอมนะ ในที่สุดอาจารย์รู้สึกว่าคุณก็จะต้องกลับไปว่าคุณยังรักเขา แล้วก็คุณสามารถตกลงกับข้อเสนอที่ที่คุณพอใจได้นะคะ อ่า โอเคนะ อืม รับมาทั้งพลังของ Tower ทั้งพลังของ Temperance แล้วก็พลังของราชินีเลยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะ พลังมาแบบทั้งสองอย่างจริงๆนะคะ อ่ะ ขอดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะคะ เป็น เป็นอะไรที่ทำนายยากนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาแบบ ทั้งดีสลับไม่ดี ดีสลับไม่ดีนะคะ อะไรแบบเนี้ย อ่ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือเพิ่งเริ่มต้น Strength นะคะ มีความเข้มแข็ง Magician ค่ะ อ๋อ น่าจะแก้ปัญหาได้นะ The World โอ้โห โอเคเลยนะคะ สามใบชัดเจนแล้วนะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนกับมีการตกลงกันในเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ คุณสามารถใช้ทักษะในการเจรจาต่อรองในการทำให้อีกคนเนี่ยคอยตามคุณเชื่อคุณได้ หรือทำในสิ่งที่คุณต้องการให้คุณได้นะคะ Magician นะ มีทั้งความสามารถ มีทั้งความสามารถในการเจรจาสื่อสารพูดให้เขาคอยตามเราได้นะ หรือว่าใครที่เป็นความรักทางไกลนะคะ อาจจะได้เจอหน้ากันเร็วๆนี้หรือมีข่าวดีนะ ที่จะได้แบบเหมือนได้ไปอยู่ด้วยกัน ได้แต่งงานไปอยู่ต่างประเทศนะคะ หรืออะไรแบบนี้นะคะ จะเริ่มมีความชัดเจน มีความสุขสมหวังนะคะ เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเข้ามาในอนาคตนะคะ ดีใจด้วยสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ <laughs> พลังคุณมาเต็มต่างจากสถานะอื่นๆนะ หรือว่าคืออาจจะเป็นสถานะที่มีปัญหามานานแล้วนะ แต่ว่าอาจจะเพิ่งมาเริ่มดีขึ้นหรืออะไรตรงนี้ <laughs> นะคะ ก็อย่าไปอิจฉาเขาก็เห็นใจเขาเถอะนะคะ นะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันต่อใน เอ่อ ช่วง <laughs> ครึ่งเดือนหลังนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดเป็นไพ่ Oracle นะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ดีกว่า ตรงนี้อาจารย์หน่อยแน่ก็ต้องขอบคุณนะคะ ชาวราศีกันย์มากๆเลยที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ไพ่จะบอกอะไรเราเอ่ย เอ่อ come to the edge อื้อหือ มันมาจนติดขอบแล้วนะคะ คุณแบบถอยมาเยอะแล้วนะคะ ถอยจนสุดทางแล้วนะคะ เพราะนั้นมันต้องกลับไปสู้อะนะ Don't give up ตัวนี้นะคะ มันถึงเวลาที่คุณต้องลุกขึ้นสู้หรือว่า มันมีปัญหาอะไรที่เป็นมือที่สามเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไพ่แนะนำให้คุณสู้นะคะ คุณสู้เพื่อความยุติธรรมของคุณนะคะ เมื่อกี้ justice ก็ขึ้นนะคะ สู้เพื่อความยุติธรรม สู้เพื่อความถูกต้องนะคะ แล้วคุณจะได้รับความเป็นธรรมในที่สุดนะ A leg up <laughs> อาจารย์ชอบไพ่ใบนี้นะคะ อีกนิดเดียวค่ะ สู้อีกนิดเดียวนะ อย่าเพิ่งถอดใจนะ แค่ขาข้างหนึ่งเนี่ยกำลังจะขึ้นไม่พ้นแล้วนะคะ A leg up นะคะ อีกนิดเดียวนะ อึบๆเลยนะคะ วันนั้นตรงนี้กัดฟันสู้ต่ออีกหน่อย คุณจะได้รับชัยชนะได้รับในสิ่งที่คุณต่อสู้คุณรอคอยกับมันมานานนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรักการเรียนนะ สิ่งอะไรที่เป็นเป้าหมายของคุณตรงนี้นะคะ ที่คุณอยากจะ เอ่อ ทำมันให้สำเร็จนะ จะได้นะคะ Between the world เป็นแบบ definition ให้คุณได้ดีเลยในชีวิตในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงชีวิตที่คุณกำลังจะก้าวพ้นจากโลกใบเก่าไปสู่โลกใบใหม่นะคะ ชาวราศีกันย์ อีกนิดเดียวอะ <laughs> อะไรเอาอีกนิดเดียวคุณจะก้าวพ้นแล้วนะ ไปสู่โลกใบใหม่ที่มีสีสันนะ ที่มันตอบโจทย์ชีวิตของคุณได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ต่อสู้นะ อย่าท้อนะคะ Don't be give up นะคะ อาจารย์หน่อยแน่ก็เป็นกำลังใจให้จริงๆนะ อีกนิดเดียวจริงๆนะคะ <laughs> ขออีกหนึ่งชุดค่ะ ขออีกหนึ่งชุดนะ มาดูซิว่าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆนะคะ ที่ไพ่อยากจะแนะนำเรา เหมือนมีกำลังใจขึ้น <laughs> นะคะ Make a wish อืม อธิษฐานหรือไปขอพรนะคะ บางคนอาจจะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่าปัญหาบางอย่างเนี่ย คือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเรานะ มันอาจจะต้องอาศัยคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ หรือในเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของลูกค้าหรืออะไรบางอย่างนะ บางทีก็ต้องสายมูนะ <laughs> ไปเอ่อ make a wish นะคะ ไปอธิษฐานบนบานนะคะ ขอความสำเร็จขออะไรตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ต่ออีกหนึ่งใบ Clear out the old อะไรที่เก่าๆก็ให้มันผ่านมันไปนะ ถ้าจบแล้วก็จบไปนะคะ เริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ แล้วเราจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะ อย่าเก็บเอาไว้เป็นขยะในใจนะคะ อืม Show your support นะ ให้กำลังใจคนอื่นๆนะ เพราะว่าเวลาที่เราเดือดร้อนหรืออะไรตรงเนี้ย คนอื่นๆก็ให้กำลังใจเหมือนกันนะคะ หรือว่า คนรักของเราก็อาจจะทำผิดทำพลาดไปนะ ก็ให้โอกาสเขาใหม่นะ ก็ให้กำลังใจนะคะ ตรงนี้นะ โชว์ความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเหนือของเราอะนะคะ ความเป็นน้ำใจนักกีฬา ความสามารถในการให้อภัย ใจที่ใหญ่เป็นแม่น้ำนะ เหมือนกับไพ่กำลังบอกให้ชาวราศีกันย์ทำอย่างนั้นนะคะ อย่าไปเจ้าคิดเจ้าแค้น ถ้าคุณเจ้าคิดเจ้าแค้น คุณจะติดอยู่กับอดีต คุณจะไปไหนไม่ได้ แล้วก็มันไม่มีความสุขอะ มันมีแต่ความทุกข์ที่อยู่ในใจ แล้วมันก็มาแบบ เออ เขาเรียกว่าทำให้เราแบบทุกข์อยู่ทุกวันทุกวันน่ะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นการให้อภัยนะ การที่เราเปิดใจให้กว้างจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ ตรงนี้อาจารย์หน่อยแน่ก็ขออวยพรนะคะ ขอให้ ชาวราศีกันย์ทุกๆท่านเลยนะคะ เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีที่เป็นปัญหาก็ขอให้แก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็จบมันไป มันไปได้โดยเร็วนะคะ ขอให้แบบต่อจากนี้นะคะ มีชีวิตใหม่นะคะ ที่ดีงามนะคะ ที่สวยงาม ประสบความสำเร็จในทางด้านของการเรียน การงาน การเงินความรักนะคะ แล้วก็สุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ